สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้าน ต้องลิสซิ่งกสิกรไทย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท หกสิบสอง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี เลคอนโปรดักต์ คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ เพอร์เฟค ดีไซน์ ดอท คอม
ต้องขอขอบคุณเฮียทรงเล่งหงมากนะครับที่วันนี้ส่งนิกเล่งหงมาเที่ยวชมบ้านของอาจารย์สุทินที่เขาบอกว่าเป็นนักเพาะพันธุ์ไก่แจ้ระดับประเทศท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆเลย
สนับสนุนโดย The Perfect Design Furniture ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านสำหรับคนมีสไตล์อย่างคุณ สนใจสินค้าคลิกไปดูได้ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟ เพอร์เฟค ดีไซน์ ดอท คอม ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรที่เฮียซงเล่งหงอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมที่รักสุขภาพหาซื้อดื่มกันครับ หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทย แม็กแวลูโกลเด้นเพสและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทย
ที่สำคัญวันนี้เนี่ยนิกจะมาล้วงลับตับแตกเกี่ยวกับขั้นตอนการเลี้ยงดูหรือว่าจะเป็นขั้นตอนการเพาะไก่แจ้อย่างถูกวิธีแล้วก็สะอาดตอนนี้นิกก็อยู่ที่บ้านอาจารย์สุทินแล้วเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์เลยตอนนี้อาจารย์เขากำลังวุ่นอยู่การเพาะพันธุ์นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยครับ อาจารย์สุทินครับมาแล้วนะครับ ถึงแล้วครับท่านผู้ชมต้องบอกว่านี่ตอนนี้นี่ก็อยู่ที่ฐานทัพอาจารย์สุทินแล้วนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยนิกกำลังจะเข้าไปหาอาจารย์เขาแล้วแล้วก็จะไปถามว่าการเพาะพันธุ์ไก่แจ้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างท่านผู้ชมนิกมาถูกที่แน่นอนเพราะท่านผู้ชมดูจากบรรยากาศได้เลย นี่ โห มีหลายสีเสียงนี่ตอนนี้กำลังขันกันมันมากๆเดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์กันเลยดีกว่าไปครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ไก่มันถึงเวลาที่จะเกิดแล้ว
อ๋อ
นะฮะเพราะเพราะไข่ชุดเนี้ย
ครับ
เราเข้าเมื่อวันที่หก
ครับผม
วันที่หกแต่นั้นจะออกเป็นตัววันนี้หรือวันพรุ่งนี้
อ๋อคือไข่พอฟักออกมาเสร็จแล้วเนี่ยต้องมา set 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 อุณหภูมิเหรอครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เอ่อคือมันเป็นตัวแล้วคือไข่เนี่ยถ้าครั้งแรกเนี่ยเราจะใส่ไว้ในตู้อบอันนี้
นี่ถ้าออกมาแรกๆตอนแรกคือต้องมาตู้อบก่อน
นะ นะ มาไว้ตู้อบนี้
ครับผม
นะเราเก็บไข่ไว้ห้าวัน
ครับ
พอห้าวันแล้วก็เข้าตู้
ครับ
พอเข้าตู้ปุ๊บเนี่ยพอสิบวันเราก็มาส่องส่องดูเชื้อ
อ๋อมาส่องดูเชื้อ
เนี่ยส่องดูเชื้อว่ามันมันมีเชื้อหรือไม่
ก็
แล้วก็พออีกห้าวันจะออกเป็นตัว
ครับอีกห้าวัน
เราก็มาวางไว้นิ่งนิ่งเฉยๆ
ครับ
เนี่ยวางไว้นิ่งๆเฉยๆเลยเพราะว่าเขาจะกลับตัวของเขาเอง เขาจะกลับตัวของเขาเองเขาก็จะเริ่มเจาะแบบเนี้ยเห็นไหมครับ
อ๋อ อ๋อนี่นะครับเริ่มออกมา
เนี่ย แต่ถ้าเราวางเฉยๆแล้วมันคว่ำแบบนี้
ครับ
เราต้องรีบจับหงายซะ
อืม
ถ้าคว่ำเนี่ยเดี๋ยวน้ำออกท่วมปากแล้วมันจะตาย
อ๋อ
เนี่ยเราก็จับหงายเห็นไหมฮะที่เจาะเจาะเนี่ยจับหงายหมดแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ โอ
เนี่ย
้
เนี่ยแล้วออกมาเป็นตัวก็แบบนั้น
อืมนี่นะครับท่านผู้ชมออกมาเป็นตัว
เนี่ยเราพักข้างนั้น
อ๋อคือวิธีตอนนี้นี่คือจะละเอียดอ่อนสุดแล้วป่ะครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
นะสมมติว่าเป็นสีอะไรเนี่ยก็เหมือนเนี่ยพอออกจากไข่แล้วเราก็เขียนโค้ดไว้เนี่ย
อ๋อ ครับ
โกโก้เปอะแบบเนี้ยมันออกมาเป็นตัว
นี่เลย อ๋อ <laughs> ครับ
เนี่ย ถ้าคนยังไม่เป็นเนี่ยดูไม่ออกว่านี่มันเจาะแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วต้องทำไงอาจารย์
ถ้ารู้ว่ามันตายหรือไม่ตาย ได้ยินเสียงร้องเจี๊ยบๆไหมฮะ
โอ้ยมีมีมี
อ่า เขาจะร้องให้เราได้ยินถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยแต่ถ้าคนเป็นเนี่ย
ครับ
เขาก็รู้ นะเนี่ยเนี่ย
ว้าย ร้องจริงๆด้วยอ่ะ
มีร้องอ่าถ้าไม่เจาะถ้าเขายังไม่ตายเคาะนี้ก็ได้ยินเสียง
ครับ อ๋อแล้วเขาต้องอยู่ตรงนี้อีกนานไหมครับ
เอ่อไม่เกินสามวัน
แล้วพอเขาอยู่ตรงนี้สามวันเสร็จแล้วเขาจะไปไหนต่อครับอาจารย์
เราก็ย้ายแต่นี่เขากินอาหารกินน้ำได้แล้ว
ย้าย อ๋อ
ฮะ
หลังจากแล้วก็พออยู่ตรงนี้สามวันปุ๊บเนี่ยอาจารย์
ครับ
เราก็จะย้ายเข้าไปด้านในใช่ไหมครับ
เราก็จะย้ายมาไว้นี่นะฮะ
นั่น
เนี่ย
อ๋อ
นี่แหละเห็นนะฮะ
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
เนี่ย
ครับผม
เนี่ย เห็นนะฮะ
ครับ
เนี่ยเขากินอาหารเองได้แล้ว
อืมอันนี้คือสามวันหลังจากสามวันก็
เขา เออสามวันแล้วนี่อยู่มาอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
อ๋อนี่มาอยู่เป็นอาทิตย์ละ
อ่าอาทิตย์แล้วเห็นนะปีกหางขึ้นแล้ว
ครับอ๋อนี่
ปีกหางขึ้นแล้วฮะ
โอ้
เนี่ย
แล้วตรงนี้นี่คือเขาจะทำอะไรบ้างเอ่ยอยู่ในนี้
ก็อยู่ในเนี้ยก็เราให้อาหารเขาคอยดูน้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนกระดาษที่รองพื้น
ครับผม อ๋อแล้ว
แล้วพอชุดใหม่มันออกมา
ครับ
ไอ้นี่ก็เลื่อนมาอยู่นี่
อ๋อ
เนี่ยเลื่อนมาอยู่นี่เห็นนะฮะ เนี่ย
อ๋อคือว่ามันก็ไซส์มันก็จะย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วพวกไก่พวกนี้ที่ถ้าสมมติว่ามันไม่สบายนี่
มันโตเป็น step ไง ใช่ใช่
รักษายากไหมอาจารย์
ก็เรามียาก็มียาเนี่ยยาปฏิชีวนะที่กรมปศุสัตว์ให้มาหรือตามร้านมีขาย
อ๋อ อืมก็ต้องทำตาม step กันไป
อ่าต้องทำตาม step
ก็คือเหมือนเหมือนเด็กเหมือนคนนี่แหละที่อายุเท่านี้ก็ควรฉีดอันนี้ใช่ไหมครับ
ปลูกฝีฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแล้วพอหลังจากนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์เขาจะต้องย้ายไปไหนอีก
ก็ออกนี่ก็ย้ายไปอยู่เป็นวัยรุ่นข้างหน้าแล้ว
อ๋อเป็นเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาอะไรเอง
คือที่จริงถ้าอ่าถ้าถ้ากรงในนี้เราพอ
ครับ
มีเวลาทำเนี่ยเราก็อยากอยู่บริเวณนี้แหละ
อืม
แต่พอออกอยู่นอกปุ๊บตอนนี้พวกนี้ไม่ต้องใช้ไฟแล้ว
อ๋อพอออกไปอยู่ข้างนอกปุ๊บเข้านี่นี่ก็คืออันเดียวกับข้างนอกป่ะครับอาจารย์
เนี่ย อ่าคือใช่แล้วเนี่ยพอเขาก็มาอยู่ก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเห็นนะฮะเนี่ย
อันนี้เป็นวัยรุ่นแล้ว
อันเนี้ย
อ๋อ อาจารย์ครับนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับถูกต้อง
นี่คือชิ้นเอกเอกเลยใช่ไหมครับอาจารย์
เออก็ มันไม่ถึงคือเป็นสิ่งที่ว่าเราจะเอาชนะธรรมชาติ
อ๋อ
เราเลี้ยงไก่แจ้มาทั้งชีวิต
ครับ
เราก็จะทำอะไรฝากไว้ในปัตตภีนี้บ้างว่า
ครับ
เราได้ทำสีใหม่ขึ้นมามีหนึ่งเดียวในโลก
อืม ครับ
แต่ก็ต้องใช้ความพยายามเพราะว่าไอ้ มนุษย์ทุกคน
ครับผม
ก็ต้องการจะเอาชนะธรรมชาติ
อืม
ก็เลยคิดมาว่าเราจะทำสีอะไรสักสีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา มันก็ได้ไอเดียปิ้งว่าเออเราเกิดจังหวัดเพชรบุรี
ครับผม
สีไก่แจ้จังหวัดเพชรบุรีคือสีโกโก้
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนเราประกวดไก่แจ้คือเราสีบาหรือบาพิมพ์ล็อกที่มันติด
อืม
Best in Show อยู่เรื่อยๆ
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราน่าจะเอาบาที่เราเคยประกวดติดรางวัลบ่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
ไปผสมกับสีบ้านเกิดเราคือเพชรบุรีคือสีโกโก้
ครับผม
ให้เป็นโกโก้บา
อ๋อให้กลายเป็นโกโก้บาร์
ใช่ครับ
แล้วระยะเวลาในการทำนี่นานไหมอาจารย์
ก็เริ่มทำก็เริ่มทำเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับผม แล้วก็มาสำเร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คือจำง่ายๆสองห้าสองห้า
ครับ
นะฮะใช้เวลาหกปี
หกปีด้วยกันนะอาจารย์ครับแล้วแล้วนิกเชื่อว่าก็คือว่าสีนี้ก็จะกลายเป็นชื่อของอาจารย์ไปเลยใช่ไหมครับว่าอาจารย์เป็นคนเพาะถูกไหม
ใช่ครับ ก็ใช่ครับเพราะว่าทางกรมบริษัทเนี่ยเขาเขาลงบันทึกในหนังสือมาตรฐานของกรมบริษัทไว้
อืม ครับ
ว่าสีเนี่ย เราเป็นผู้ทำเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าสำเร็จเมื่อปีสองห้าสองห้า
นี่นี่คือสีแรกว่าอาจารย์
ใช่ครับสีแรก
ที่สำเร็จใช่ไหมครับและต่อไปที่อาจารย์ภาคภูมิใจอีกนี่เป็นสีอะไรเอ่ยต่อไป
ใช่ครับ ก็ก็ก็อันนี้ถือว่าภาคภูมิใจเนี่ยคือสีนี้สีแรก
อันนี้อันดับหนึ่งเลย
นะนอกนั้น คือเราทำได้ไอ้ความภาคภูมิใจมันก็เฉยๆแล้ว
อืม อ๋ออืม
ถ้าผู้ภาคภูมิใจเนี่ย
ครับ
สุดๆในชีวิตเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
คือได้เข้าเฝ้า
อืม
พระเจ้าอยู่หัวกับเจ้าชายอากิชิโนพร้อมชายาและสมเด็จพระราชินีของเราเป็นการส่วนพระองค์
ครับ ครับ อ๋อ
ที่วังไกลกังวลนั่นถือว่าสุดยอดแล้ว
นั่นถือว่าสุดยอดแล้ว
ครับผม
โอเคครับก็เสร็จไปกับหนึ่งภาคภูมิใจชิ้นแรกนะครับผมหรือว่าเป็นชิ้นที่สุดเลยก็ว่าได้แล้วชิ้นที่สองครับอาจารย์
ครับ ชิ้นที่สองมันก็มาจากโกโก้อีกอะฮะ
ครับผม
ก็ก็จะทำตระกูลโกโก้แหละเอาตัวโกโก้เป็นพื้นอันนี้คือโกโก้กระ
ครับ ครับ ครับผม
โกโก้กระก็ทำมาจากสีกระ
อืมก็จะเป็นขาว
นะฮะ สีกระดำขาวดำ
ขาวดำอ๋อคือสี original หรือว่าจริงๆเนี่ย
อ่า original ตัวนี้ฮะคือสีกระเนี่ยฮะ
อ๋อสีกะ
นี่คือสีกระ กระดำเนี่ยฮะเห็นนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
ไอ้นี่ส่วนที่เป็นดำมันเป็นโกโก้
ครับ
เราก็ใช้สีสีกระดำ
ครับ
ผสมกับสีโกโก้แท้ๆสีช็อกโกแลตเนี่ยฮะ
ครับผม
แล้วก็มาเป็นสีนี้
อ๋อแล้วกลายเป็นอันนี้ก่อน
เริ่มทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ
แต่อันนี้เร็วหน่อยสำเร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืมอันนี้สี่สามเจ็ดประมาณสามปี
สามปีใช่ครับ
อ๋ออันนี้ใช้เวลาสามปี
ฮะ อันนี้สามปีอันนี้หกปีนะครับ
อืม แต่ว่าอันนี้นี่จะเป็นคือเป็นสีเดียวกับสีนี้ใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่าอันนี้จะยาวแล้ว
ใช่ครับนี่เป็นตัวเมียอันนี้ตัวผู้
อ๋อตัวผู้อ๋อตัวผู้
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียฮะ
อ๋อโอเค
ให้สังเกตหงอนใหญ่มีหางชายสูงสูงฮะตัวผู้
หงอนใหญ่เป็นตัวผู้ อ๋อแต่รู้สึกว่าสีตัวผู้จะดูสละสลวยหรือว่าเป็นสีที่เยอะกว่าหรือเปล่าครับอาจารย์
เอ่อคือคือคือมันสองสีเหมือนกันแต่ถ้าชัดเนี่ยตัวเมียมันจะชัดกว่าเพราะว่าเขาไม่มีสร้อยไม่มีระยะแหลมเล็กๆมีแต่เส้นขนใหญ่ๆมันถึงจะมันชัดฮะฮะ
อืม อื ม อืม ก็คือว่าอันเนี้ยก็คือว่าได้ทำจากอันนี้เสียมาเปลี่ยนมาเป็นสีโกโก้นั่นเองแล้วก็เลยมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
นี่ก็คือสีที่สองสีอะไรนะครับอาจารย์ขออีกทีหนึ่ง
ครับ อันนี้สีโกโก้กระ
โกโก้กะ
ฮะโกโก้กระนะครับ
โอเคครับ มาละ
ฮะ
โอเคดูท่านผู้ชมดูความแตกต่างโอเคครับอาจารย์
ที่ตอนนี้ที่ที่เอ่อ ทำเงินทำทองให้ให้คนที่เลี้ยงไก่แจ้เป็นอาชีพนะฮะ
ครับ โอเคนี่สองสีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสีสุดท้ายเป็นสีต่อไป
แล้วก็
ครับ
อันนี้สีที่ฮอตฮิตขณะนี้
ครับ
ก็สีโกโก้เปรอะ
อืม
อันนี้สีโกโก้เปรอะนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เริ่มทำเมื่อปีประมาณปี สามสิบเจ็ด สามสิบแปด
ครับผมอาจารย์
แล้วก็มานิ่งอยู่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
โอ้อันนี้ใช้เวลาเกือบหก
ครับ อันนี้นานเหมือนกันอันนี้นานเหมือนกันฮะ
นานเหมือนกัน พอๆกับพอๆกับสีแรกเลย
อันนี้นานเหมือนกันครับ
แล้วตอนนี้มูลค่านี่เท่าไหร่อาจารย์
อันนี้คิดว่าก็ประมาณเนี่ยฮะสี่ห้าหมื่นเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ว้าว
ก็ก็ไม่ช้าคงถึงแสนแหละครับ
ไม่ช้าคงถึงแสน
เพราะตอนนี้ เพราะตอนนี้ไก่ช่วงเนี้ย
ครับ
สีเนี่ยนะฮะคนเอาไปทำออกตลาดเยอะแล้ว
อื
นะครับ
ม
อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ครับ
แล้วก็ที่ผมทำขึ้นมาใหม่ก็พวกหิมะแดง
ครับ
เอ่อเอ่อหิมะแดงสามสีมหาชัย
ครับ
อันนี้ยังไม่ได้สู่ออกตลาดเท่าไหร่ยังยังอยู่อยู่
อืมยังเก็บอยู่ใช่ไหมนะ
ยังอยู่ที่นี่อยู่
ยังอยู่ในการทดลองหรือเปล่าหรือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ สำเร็จแล้วฮะ
อ๋อสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ฮะอันนี้แต่นี้อยู่ที่พวกลูกศิษย์ลูกหาเขาจะกระจายเข้าไปเผยแพร่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนนี้นิ่งแล้ว
ครับ
นะ
อาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สุทินมากๆครับที่ให้ความรู้เรื่องไก่แจ้อย่างละเอียดแล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่นิกก็ไม่เคยได้ยินมาเหมือนกันนะอาจารย์อย่างเช่นเพาะสีเองอย่างเงี้ย
ครับ
นิกเพิ่งเคยได้ยินในชีวิตเลยนะตอนนี้ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุทินมากๆนะครับ
ฮะ ฮะฮะ ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นิกขอเอาไก่กลับบ้านนะครับอาจารย์ <laughs>